สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับวันนี้พามาดู นะครับบ้านนะครับบ้านโมเดิร์นนะครับ แบบบ้านสวยๆนะครับอยู่ใกล้บ้าน ผมเองนะฮะก็เป็นบ้าน ครูหมางพี่หมางครับโน่นอยู่โน่นครับผมเจ้าของบ้าน <laughs> นะฮะก็นี่ทีมงาน ช่างสีกระเบื้องกับที่พิระมาทำครับผม นะฮะวันนี้ก็เห็นเก็บงานกันแล้วฮะ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับนี่ เนี่ยครับพิระอยู่นี่ครับผม <laughs> วิธีบ้านๆ Channel ครับ
สวัสดีครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ นั่งผ่อนคลายกับทีมงานครับแล้วก็ลุงลุง
เสร็จเรียบร้อยงานสีงานกระเบื้องสุขภัณฑ์
นะฮะ งานสีงานกระเบื้องครับสุขภัณฑ์
ความสะอาด
นะฮะแล้วก็วันนี้มาทำความสะอาดนะฮะ นี่ อันนี้กระเบื้อง บันไดครับผม บันไดนะนะฮะเราขึ้นไปดูค่อยๆดูไปนะฮะ
ชมผลงานได้เลย ตอนนี้
นี่ครับ สีนี่ ถูกใจมากนะฮะ <laughs> สีชัดเจนโดดเด่นนะครับนะฮะส้มตัดขาวและดำ นี่นะครับแล้วก็มีในส่วนของมุมกระจก นะฮะมุมกระจกนี่ หน้าบ้านครับผม เนี่ยแล้วก็เสา เสาตัวนี้เขาเรียกว่าเสาแบบ เสาหน้าบ้านเสาใหญ่นะฮะ แล้วก็มีการปูเบื้องนะลายกระเบื้อง นะครับ
ขึ้นไปวางรู
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะฮะ ด้านในเรียกว่าสีอะไรเนาะนี่ สีผสมครับผมเนี่ย
เข้า
สีเทาออก สีผสมแล้วกันนี่นะฮะ
จานขึ้นมาถึงได้เหรอ
<laughs> นะ นี่
ดอกครึ่งดอกบ้าน
ฮะ
ดอกเต็มสีได้
อืม เดี๋ยวเปิดไฟ นะครับมีแต่งไฟด้วยฮะ นะนะครับ
บ้านเนี่ยเข้ายูทูบสบายแล้ว
อืม
ดังมาก แต่ว่า ทำเสร็จ รีบบอกด้วยเด้อว่าหมดกี่แสน ดูยายไปทำด้วย
ครับแล้วก็ประตูนะครับประตู สวยนะฮะเนี่ยประตูเหมือน บ้านในเป็นคอนโดนะครับแล้วก็นะฮะนี่ ประตู นะฮะ ตรงนี้ก็มุมกระจกอีกมุมหนึ่งนะฮะ
วันนั้นค่าเงินร้อยยี่สิบเอง
นี่ห้องนอนครับผม ตัวนี้ประมาณสี่ เมตรคูณ สี่นะฮะ นี่ตามกะประมาณนะฮะ ไฟ นี่ครับให้สว่าง นี่ครับมองเห็นสีชัดเจนนะครับ กระจกใหญ่แล้วก็กระจกบานยาวเหมือนบ้านหลังน้อยนะฮะเรียงกันนะครับ ออกมาจากห้องนะครับมีสองห้องครับผมห้องโถงหนึ่งห้องนะฮะแล้วก็ห้องนอนสองห้องครับ นี่นี่โซนนี้ไปห้องน้ำไอทีเด็ดเลยครับผมเดี๋ยวพาไปดู ห้องน้ำสวยๆครับวันนี้ด้วยนะปิดไฟก่อน เหลืองค่าไฟเขานะอันนี้อีกห้องนอนหนึ่งนะครับประตูก็อันเดียวกันนะครับแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น กระจกยาวนะฮะเดี๋ยวเปิดไฟมาปั๊บอ่า ห้องนี้จะเป็น กระจกยาวนะครับห้าบาน นะฮะ บานนี้จะเป็นฟิกนะฮะไม่มีที่เปิดนะฮะส่วนที่มีที่เปิดอยู่ฝั่งนี้นะครับดันเข้าดันออกนะครับ สีเดียวกันกับอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านบนด้านบนตัวนี้จะมีตกแต่งในส่วนของตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดหลอดไฟ น่าจะเป็น เนี่ยครับ หลอดไฟหน้าหัวนอนครับ นี่ แต่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบเนี้ยเป็นช่องไฟแล้วกันนะฮะ ออกมาจากห้องไปสู่ห้องน้ำนะครับด้านหน้าจะเป็น กระจกแก้วนะครับบล็อกแก้วบล็อกแก้วนะฮะ แล้วก็ประตูห้องน้ำนะฮะห้องน้ำแบ่งแบ่งเป็นสองโซนนะนะฮะ ห้องน้ำแบ่งเป็นสองโซนนะครับตัวนี้โซนแห้งนะครับแล้วก็มีโซนอาบน้ำ ซึ่งสวยงามมากนะฮะนี่ครับ อันนี้จะเป็นซิงค์นะครับซิงค์หินอ่อน นะครับซิงค์ล้างหน้านะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะฮะกระจกตรงนี้ นะฮะ นะครับเขิบจากซิงค์มุมนี้เป็นมุมของชักโครกนะครับแล้วก็ปูด้วยทับหลังพื้นหลังเป็นกระเบื้อง นะครับสีดำนะสีดำมันออกเงาเงาอ่ะไม่รู้เรียกว่ายังไงนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็คือโซนแห้งถัดจากนี้ไปนะครับเปิดประตูเป็นบานเลื่อนนะฮะตัวนี้เป็นบานเลื่อน นะครับนี่ปิด ฝั่งนี้ฝั่งโน้นเป็น ห้องอาบน้ำตกแต่งด้วยนะครับเข้ากับธรรมชาติบ้านนอกนะครับแต่ว่าคือ ความเป็นห้องน้ำที่ไฮโซนะไฮโซนะครับนี่ ตัวนี้ก็คือ พีระ ทางเจ้าของบ้านซื้อให้พีระก็เชื่อมนะครับคือปกติก็ถ้าจะซื้อมาเลยสำเร็จก็มีนะครับแต่ถ้าทางเจ้าของบ้านชอบแบบนี้ก็เลยออกแบบมาให้พีระทำแบบนี้นะครับยึดเอาอันนี้ที่แขวนผ้าขนหนูนะฮะและนี่ครับ มี ต้นไม้นะครับอดอก อประดับนะฮะข้างบนเป็น เหมือนแผ่นลูกฟูกนะฮะแผ่นลูกฟูกแผ่นใสนะครับ ไม่ได้เป็นหลังคานะอันนี้เป็นใสโปร่งใสนะฮะ โซนนี้เป็นที่ยืนอาบน้ำนะฮะ นี่ก็จะมีหินโรยนะฮะหินแบบนี้นะครับซึ่งผม ไปซื้อมาให้อยู่นะกับพิระเนี่ยอันเนี้ย ถุงละหกสิบบาทนะฮะ นี่หินโรยโรยเอานะฮะข้างล่างก็จะเป็นพื้นปูแค่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ตามจุดต่างๆนะฮะ ตกแต่งเอาตามสไตล์ความชอบนะฮะ ปูนเปลือยตรงนี้เป็นปูนเปลือยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็โซนของฝักบัวครับผม อันนี้ก็โซนประตูหลังบ้านนะครับออกมาข้างหลัง นะฮะ ครับ ก็อุปกรณ์ยังเก็บไม่เรียบร้อยนะครับแต่ว่า งานเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับอันนี้ด้านหลังนะฮะ ฝั่งห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ยืนออกมาจากตัวบ้านนะครับแล้วก็มีต้นไม้ นะฮะต้นไม้ที่ เหมือน ไม่ได้ตัดออกแต่ตั้งใจให้ไว้ ประดับในข้างๆห้องน้ำด้วยนะฮะ นี่ครับ มันจะมีกิ่งยื่นไปเวลาอาบน้ำมาก็ มองออกมาเห็นต้นไม้นะฮะประมาณนี้ อันนี้งบประมาณนะฮะทางเจ้าบ้านเองบอกประมาณหกแสนกว่าบาทนะฮะ หกแสนกว่าบาทโดยงบประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็น ไอเดียนะครับพามาดูไอเดียบ้าน โมเดิร์นสวยๆนะฮะแล้วก็ไอเดียการทำห้องน้ำนะฮะ อันนี้เสาหน้าบ้านนี่กี่เขาทายงานนะเสาจริงๆ
เสาโชว์
ซอยโชว์
โชว์โชว์โชว์
เออ
โชว์
นี่นะสวยงามครับผม
สูง สูงสามเมตร
นี่
กว้างเมตรหนึ่ง
ความสูงสามเมตรนะครับเสาตัวนี้ อ่า ก็ สวยงามโดดเด่นครับนี่มองมาเสาเลยนี่นะฮะ โอเคครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ